สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับแหม่มคาวาซากิเลยค่ะ รับรถแบบสบายกระเป๋า เอกสารไม่ยุ่งยากพร้อมออกรถแบบสบายกระเป๋าค่ะ พร้อมส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำในการเตรียมเอกสารในการออกรถบิ๊กไบค์กันค่ะ อาชีพแรกนะคะก็จะเป็นอาชีพในส่วนของข้าราชการนะคะ พนักงานนะคะ ใช้เอกสารบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน แล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ หรือว่าใช้สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดได้นะคะสำหรับอาชีพข้าราชการหรือว่าพนักงานนั่นเองค่ะค่ะ แล้วก็สำหรับอาชีพกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะ เอกสารที่ใช้นะคะก็มีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน แล้วก็เอกสารใบทะเบียนพาณิชย์นั่นเองนะคะ เอามาประกอบในการยื่นทำสัญญาไฟแนนซ์ได้นะคะ ค่ะสำหรับในอาชีพถัดมานะคะ ก็จะเป็นอาชีพในส่วนของเกษตรกรนะคะ เอกสารที่ใช้นะคะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน แล้วก็มีโฉนดที่ดินนะคะที่ทำกินหรือว่าจะเป็นเอกสารที่ในหน่วยงานราชการนะคะ ออกให้ก็นำมาแนบในการทำเอกสารเบื้องต้นได้นะคะ ค่ะและนอกเหนือจากอาชีพที่เราได้แนะนำไปนะคะ ยังมีอาชีพอื่นๆอีกที่ตรงกับอาชีพของลูกค้านะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาที่ศูนย์คาวาซากิเลยนะคะ เบอร์โทร 042-813-243 หรือ 086-458-9213 นะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็จัดทำขึ้นนะคะ เพื่อที่จะแนะนำในการเตรียมเอกสารเบื้องต้นในการทำสัญญาไฟแนนซ์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามช่อง YouTube พัฒนชัยยนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ